เบ่งมาถวายเรา
อืมครับ
โอมาอี มานี่ เละปูโอ้ย
อีกบ่ค่อยมาเลย มันไปเฮ็ดอะไรหรอก ว่าทางนี้
แม่บอกได้ไปเตียงเตียงหลวงพ่อใหญ่อยู่นี่
หลวงเราว่าพาจะสร้างนี่ตะกี้
ข้างใน เราอยู่ก่อน
เขาเจ้าเฮ็ดใหม่เลยครับพวกนี้ เป็นผักมากสิเขาเจ้าเฮ็ดเป็นทางนั้นไม่ตะกี้ผักโตกมากสิ
เราไปอยู่ในห้องเลย
เฮ็ดใหม่ แต่กำนันเขาพันตาย นี่ นี่รวยอะไรท่านไปของเงา
เออ เอา
ผู้เฮ็ดน้ำมนต์ให้
มาใส่หลวงตาไปไปสง
นี่
ผู้สงฆ์ลงพญายแล้ว
ไปพุ่นไป ไปไปมองรูปันก็ได้
เว้ย มึงไปเห็นหน้าของกู
เดี๋ยวไปรูปันก็ได้ปันข้างใน
เดี๋ยวต้องต้องไปของเราเนี่ยที่การบอก
อ๋อ
พวกใหญ่เป็นคน บอกได้สูง
จะของไปกินน้ำ
เนี่ยเป็นสิ่งที่
พันเวียนไปพุ่นไป
พุ่มคนหลายกว่าคนใหญ่เขาก็
มามานี่ละ อยู่นี่ละมามาแล้ว ปูอยู่นี่ ละ
ต้องคันเป็นถวายเลยนะ
เนี่ยนี่เลยมากจาก
เอา
ดูกันเป็นที่
เออ
เปียกเปียก
ได้อย่าไปสงหลวงพ่อใหญ่กัน
ครับ เป็น โอ้ เป็นสิ มาวัดก่อนมันมา เป็นมารักษาให้ว่าสำบายดีแล้วล่ะ ไปบอกให้พรนะหายตั้งมื้อนี้แล้วว่าก็ได้หายดี
อืมครับผมหายแล้วบ่โอ้ไม่ให้ผู้รักษา
ก็ดีแล้วครับครับ
เออ
คือเป็นลูกกันมาหลานมันครับก็เป็นหลานมันแต่พ่อแต่แม่ผมนะมา
อืมครับ
เอิ้นแม่เพิ่นเอิ้นแม่ผมมันเอิ้นนี่หลาน
อืมครับผม
แม่ผมแล้วก็เสียแล้ว
ครับ
ก็มากราบเราอยู่ตลอด
อืมครับ
ถวายอยู่นี่
อ๋อวังวังหันปูเทียบเล่าบ่
เราสิลงมาเทียบ
อ๋อลงมาเทียบอ๋อ
มาเทียบเรื่อย
ครับ
ไอ้กี่แม่ผม
อืม
แม่แม่เสียแล้วลงมาลุกมามาสะใภ้ไปเลย
ครับอืมครับ ถือว่าเป็นบุญเนาะครับเนาะ
ครับผม
ถือว่าเป็นบุญครับผม
หลวงปู่เฮาเนี่ย มาเฮ็ดน้ำมนต์ให้
ครับ ครับ อ๋อนี่ยืนน้ำมนต์ให้ผมครับโอ้ขอบคุณหลายๆครับผมครับขอบคุณเด้อครับผม เดี๋ยวสิอนุญาตให้กินน้ำมนต์พ่อปู่ ขอบคุณเด้อพ่อปู่เด้อ
ได้ตักให้ผมมาให้
กินน้ำมนต์แล้วแล้วกันอ้าวหดเจ้าของเลยบัดโอ้ได้สงกรานต์ปู่แล้วสงกรานต์เนาะ ครับขอบคุณหลายๆเด้อพ่อปู่เด้อ ครับผม อ่าครับผมสงกรานต์เนาะน้ำมนต์ปู่ครับผมอนุญาตเด้อครับเด้ออ่าสงกรานต์ครับผมครับขอบคุณครับ ครับ
แต่ก่อนมา
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันที่ยั่งอยู่นี่มามา มาหนะมาให้สงกรานต์นะครับผมอันน้ำมนต์ปู่เล่ายืนให้ผมบังหันโอ้สาธุเอาเอาสงกรานต์ครับผม ครับขอบคุณหลายๆครับ ครับ
บ้านผมคนอยู่ใกล้เลยครับ
อืมครับ กินเลยผมก็ได้
ผมอยู่บ้านไผ่
ที่มันโอ้มันไผเมืองคุณอ่ะขอนแก่น
ครับ
อ๋อครับผม
ตะกี้เพิ่นมาเทียม
ครับ
เทียมแม่ผมเพิ่นให้อยู่ในศีลในธรรมให้รักษาศีลห้า
ครับ
บ่มีคนฮู้ดอกแต่ว่า อันนี้หลวงตา
ครับ
หลวงตาว่างั้นเพิ่นเป็นบักขาว
อืมครับผม
เพิ่นสิเดินธุดงค์เพิ่นได้เดินธุดงค์มาเห็นอยู่นี่ผมก็ผมก็ยังงงอยู่ว่าเราบ่มีตัวตนเลย
อืมครับ
สาธุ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 
อืมครับผมเอาเอานั่ง
มาหาเราตลอดล่ะ
อายเอ้ยเอออายเอ้ยมา ไหว ปูสาธุ
โอ้
สาธุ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 
เพิ่นบ่ต้อง เพิ่นให้แต่ความสุขความเจริญ
สาธุสาธุสาธุ
สุขภาพดี
โอ้ ลูกหลานเอ้ย สาธุเสด็
สาธุสาธุสาธุสาธ
จ ปู
ุ
ปูปู ปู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 แต่ปูมาแล้วปูปูเปรียบใส่ ปูมาเนี่ยละ ละเอ้ยพายพายพาย บุญเอ้ย
มานี่ล่ะ
มานี่ละลูกเอ้ยมา
กับปู่ตลอด
ปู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 อยู่ นี่เด้อ
ฝีมือเราเฮ็ดบ่ได้ครับกุฏิ
อืมครับผม
ฝีมือปู่เบิด
ครับ
ศาลาศาลาเล่าหลังหนึ่งก็อยู่พุ่นศาลาลงธรรม
ครับ ครับ
ศาลาแสดงธรรม
ครับ
อยู่เฮาไปเลย
ครับ
ตะกี้ผมว่าเพิ่นบ่มีตัวตน
ครับ
เป็นผ้าขาวเราเดินธุดงค์ตะกี้เราเป็นหนุ่ม
อืมครับ
ธุดงค์ไปทั่วทั่วประเทศล่ะเอามาธุดงค์มาเห็นนี่เราเลยบอกผมฟัง
ครับ
ผมก็เลยมามาตั้งแต่พู้นตั้งแต่รถคันเก่าๆพุ่นล่ะแหละ
ครับ อืมครับ
ครับ มันกราบเพิ่นซะสิได้ไปเพิ่นอายุบ้านนี่บ่คือบ้าน
ผมอยู่บ้านดุงครับผม
บ้านดุง
ครับผม
อ๋อ
ครับ
เอาเรา
ผมก็มาเที่ยวมา
เราไปเรื่อยเด้
ครับผม
ตามที่ประวัติที่เราเว้าฟังบ้านดุงแล้วก็ไป
ครับผม
เขาไปหาหยังปู่ศรีสุโธติ
ครับปู่ศรีโธ
มันสิไปมาตลอดหลวงปู่เราเนี่ย
ครับ
มาแล้ว
ครับ
ปูมากราบเลยเด้อ
โอ้ครับผม
อืม
ปูสีโทมากราบหลวงปู่แล้ว
โอ้ครับผมนี่นี่นี่คือปู่ศรีโธก็มากราบแม่นบ่ครับ
ปู่ศรีสุโธก็มาติ
โอ้สาธุครับผม
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ครับ
เราโอ้เราศักดิ์สิทธิ์คักปาฏิหาริย์หลายซุมผม
ครับผม
ผม
ตามที่สัมผัสเมืองปาฏิหาริย์แม่นบ่ศักดิ์สิทธิ์
โอ้ครับ
ครับผม
ศักดิ์สิทธิ์ ผมตั้งแต่น้อยเลยมันมันมาสอน
ครับ
สอนให้ถือศีลห้าบ่ให้กินเหล้ากินยา
ครับ
แล้วผมเป็นทหารเนาะผมก็
ครับ
มาหยุดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ช่วงห้าสิบห้าปีเดี๋ยวนี้ผม
ที่
ครับ
เกษียณอายุแล้ว
ทำน้ำอบ
อืมครับผม
มีน้ำอบ
เกษียณได้สามสี่ปีแล้ว
มี
ครับ
จะทำน้ำอบไปส่งหลวงปู่
ฮะ ไปสงที่นั้นก็ได้ไปสงไปสงที่
ส่งอยู่ในพูดเนื้อ
เอออยู่ในนั้นก็ได้
แม่นอยู่นี่
ครับเรื่องเล่านี่อนุญาตเอาลง YouTube ไว้เนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบว่าบารมีของพ่อปู่เฮา
อ๋อ ครับบารมีเพิ่นบ่ต้องห่วงครับ
ครับ ครับผมบารมีพ่อปู่เฮาเฮานำ
มันก็
อันนี้น้ำอย่างพี่
เสนอ
น้ำมนต์ครับ
ครับ
ใส่รถ
เสียอนุญาตเสียลง YouTube ครับผม
น้ำมนต์ บ่อน้ำน้ำน้ำเฮาบ่มีน้ำในรถมีอยู่เด้ที่แม่เตรียมมามีเด้
เออไปเอาคนก็ได้
อยู่ท้ายรถ
อันนี้อันนี้ก็ใส่ขวดขึ้น
อันนี้ใส่ขวดน้ำมนต์หลวงปู่สิ
เออน้ำมนต์ปู่ปู่ไม่เฮ็ดให้
บางหันผมก็กินน้ำมนต์ปู่หมดแล้วก็สง
ถ้าน้ำนมหลวงปู่ต้องเก็บเด้อ
รดน้ำให้กันเป็นสงกรานต์พอดีเลย
น้ำมนต์หลวงปู่ต้องเก็บเด้อเด้อ
ครับ อืมครับผม
โอ้มัน เห็นหลายๆอย่าง
ครับผม
ผมออกสนามเป็นทหารออกสนามผมก็บ่ไปหยังจักเทื่อ
แปะเปิดเอาน้ำอยู่
โอ้
แคล้วคลาดมาตลอด
โอ้แคล้วคลาดตลอดครับผม
ออกสนามตลอด
ครับ
ก็ดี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 หลายครับ
ครับผมครับเอาเดินทางปลอดภัยเลยครับเด้อครับผม
ยังจะไปนู่นต่ออยู่
ครับ ผมผมผมครับครับขอบคุณครับเสี่ย
ขอให้มีสุขภาพดี
ครับพร้อมกับเจครับผมขอบคุณหลายๆครับผมครับ
จ้าจ้า บ่สบาย
ครับนี่คือศาลาหลังเก่าเนาะพี่น้องโอ้ไปใส่
ทางกับหลวงปู่รักษา
โรคแห้ง
ผมกับคนตะคิงลุก ครับผมนี่คือศาลาหลังเก่าของพ่อปู่สร้างด้วยมือครับผม อันนี้คือทำมือของจากของพ่อปู่เองเลยครับผมณที่วัดพระแท่นพี่น้อง ศาลาหลังเดิมเพิ่นสิบ่รื้อถิ่ม ทุกอย่างครับ เพิ่นสิบ่ ทำลายของเก่าครับ ยังอยู่เช่นเดิมครับพี่น้องผู้ใดมาเที่ยววัดพระแท่นก็จะเห็นครับ ครับอยู่ข้างโบสถ์นั่นก็เป็นศาลาหลังน้อยหลังหนึ่งครับซ้ำซ้ำหลังนี่ล่ะซ้ำเหล่านี่ล่ะพี่น้อง ในวัดมีเหล้าที่พี่น้องสมัยโบราณเนาะ ก็สิเอาไว้ทา เอาไว้ทายามขัดสนนั่นล่ะ ก็ยามเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเนาะ ชาวบ้านก็สิเอาข้าวมาถวายแม่นบ่พี่น้อง พระเพิ่นก็เก็บไว้ ยามอึดยามอยากยาม เดินทางครับผมเพิ่นก็มี ของของเพิ่นครับผม ผู้ใดเดือดร้อนก็สิผู้ใดบ่มีอยากมีกินก็สิมาบูชาเอานำพ่อปู่นี่ตัวครับผม ครับกล่าวตามนี้เนาะครับเนาะครับผมมีสายเขาพอดีครับจบคลิปไว้ณ ศาลาของพ่อปู่หลังเดิมครับผมครับสวัสดีครับ
มันเป็น
คอย
อ่าความ
เอาเองมาเอาเอง
จะกราบไหว้พระ
เพราะว่าเฮาเฮาบ่แม่นร่างทรงแม่นบ่ล่ะ
ที่ไหน
บ่แม่นบ่ได้เบิก
อันนี้ปู่ลงเอง
เอามาคือ
ตำหนัก
ครับ
เออเพิ่นปู่เพิ่นมา
ครับผม
อันนี้มากราบหลวงปู่ด้วยศรัทธา
เอง มากราบ
เป็น
ครับผม
วันนี้
ลูกหลาน
เป็นลูก
แม่น
กัน
มาลงสรงน้ำปู่
หลานครับ
ครับ
มาสรงน้ำเพิ่น
ซื่อ
ครับ
ครับ บ่ได้ว่าสิมาเฮ็ดมาอวดมาหยังบ่แม่น
บ่ได้มาอวด
ครับผมครับ
จั่งซั้นครับ
ตริหยังสักอย่างจ้ะ
แต่แต่ว่าผมเบิ่งเบิ่งแล้วแบบว่าอันนี้เพิ่นลงเอง
เรา
เพิ่นเพิ่น
เราบ่ฮู้
นี่เราก็ราชการเนาะเราก็ไปเฮ็ดได้เลยเนาะ
เพิ่นลงเองครับ
ครับผมแม่นเพิ่นลงเอง
เพราะว่าเพิ่น
คือ
โอ
ลงเองเพิ่นหนู
ก็บอกก็บอกเพิ่น
้
บ่ฮู้เลย
โอ้ครับผม
ก็บอกเพิ่นว่าบ่ได้มา
แม่น
บ่ได้มีเจตนา
ครับ
บ่ได้
แบบ
ครับ
มาเจตนามาลบหลู่หยังสักอย่างเพราะว่าสร้างนี่
นี้แม้แต่นิดเดียว
ครับผม
ลบหลู่จะได้มากราบเนาะ
คือมาตลอดนะครับ
ที่
ครับผม
มาตลอด
สร้างหลวงปู่เนี่ยหนูก็มาตั้งแต่เพิ่นกำลังตีโคงหนูก็มา
ครับโอ้สาธุครับผม อืม
คือเป็นผู้มีศรัทธาลูกหลานหลวงปู่
ถวาย คนก็ลูกหลานเออคนก็บ่ฮู้
ครับ
ครับ
หนูมาได้ห้าหกปีตอนที่สั่งหลวงปู่ตีโค้งอยู่เนี่ย
ครับผมครับโอ้
เพราะว่าหลวงปู่
คือมา
พอมา
สาธุ
บอกให้หนูมานี่
ด้วยศรัทธาอีหลี
ครับ
หลวงปู่สั่งมาหนู
ศรัทธาด้วยลูกด้วยหลาน
ครับ
ถึงมา
ครับ
จ้ะ
มัน
ใช่หนู
ครับมาแต่บ้านไผ่
มา
เป็นอยู่
ครับ
ไทยครับ
บ้านไผ่
ผมครับ
อยู่บ้านไผแต่ว่าเพิ่นมี
ครับเอาเอาซันเดอร์ปลอดเดินทางปลอดภัยขอบคุณหลายๆ
หลวงปู่จ้ะหลวง
ครับครับขอบคุณ
ครับผม
ปู่สั่ง
มาก
ที่ให้
พวกหนู
ครับ
สอบถาม
มาผมหนูหนูมาเพราะว่ามีคนป่วยจ้ะ
ครับ ครับผมครับ ครับ